ครับ สวัสดีครับผม ไอทีเกมเมอร์ จาก YouTube Skin Play คลิปนี้เป็นคลิปฆ่าบอสค้างคาวนะครับ ใช้กระสุนลูกไฟ ปืนแกรเนตลันเชอร์ โหมดที่ใช้เล่นเป็นโหมด normal ครับ สู้กับค้างคาว เอ้า โดนจับเฉย โดนหนึ่งนัดละ นัดที่สองละ มานัดที่สามที่สี่ โอ้ย ลูกหมุนเยอะ <laughs> โอ้โห เกะกะจริงๆพวกนี้ โอ้โห ตาย เสียไปฟรีๆหนึ่งลูก ยิงลูก จบ <laughs> ถ้าจริง อันที่จริงอะ จังหวะ จังหวะที่มันจะโดนจริงๆที่ผมเคยลองหลายรอบนะฮะ จะเป็นลักษณะที่ผมอะจะโดนโจมตีไปรอบนึงก่อน คือ โดนจิก โดนจับขึ้นมา แล้วทีเนี้ย พอรอบที่สองอะ ผมก็มาเริ่มใส่มันเต็มๆตรงเนี้ย คือวิ่งก็วิ่งมาที่มุมนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบ ยิงก็ประมาณ หกนัด ห้านัดนะฮะ ราวๆนี้ แต่ แต่ถ้าเกิดว่ายิงพลาดขึ้นมาก็ ซวยไป <laughs> คือเคย เคยยิงพลาด เรา เราต้องกะตอนที่มัน มันโดนยิงแล้วชะงักอย่างเงี้ย แล้วมันก็ แบบว่าไง เราก็ยิง ยิงต่อเนื่องอ่ะ มันก็ทำให้ ให้หยุดการโจมตีเราได้นะ เดี๋ยว โหลด
Resident Evil Zero.
เพราะว่า เราพกอะไรมาเยอะแยะมันพกไม่ได้ไง คือเกมเนี่ยเป็นโคตร โคตรจะบังคับเลย เป็นภาคบังคับที่เราจะต้อง ขนของไปแบบเยอะๆอะไรเงี้ย กว่าจะมาถึงแต่ละจุดนี่ก็ไม่ใช่ง่าย วันนี้ก็ อ่า มีแค่นี้เนาะ มีไม่ได้ใช้ลองแล้ว ไม่ผ่าน สมมติเนี่ยอ่ะ หกนัด เดี๋ยวเข้าไปสู้มันเลย ดูเหมือนจะง่ายแต่ต้องฝึกนะฮะ ถ้าไม่ฝึกคงคงไม่ได้หรอก เดี๋ยววิ่งวิ่งไปมุมหัวมุมนี่เลย เป็นมุมที่ถนัด เอาไปละ เนี่ย ยิงเงี้ยมันมันต้องมีจังหวะของมันถ้าเกิดมันมันอย่างเงี้ยมันเรายิงไปอีกลูกนึงอะปิวหายแน่นอน อย่างเงี้ยเห็นไหมไม่โดนเลย เราก็จะโดนจับแล้วโดนเล่นงานอย่างเงี้ย ตลอด นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเรากะจังหวะดีๆเราก็ยิงได้ เมื่อกี้ก็ยิงพลาดไปละ ถ้าเกิดว่ามันเจ็บเยอะมันก็จะเรียกพวกมาอย่างเงี้ย ถ้ายิงต่อเนื่องอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าหายหายไปเลย นะฮะ เดี๋ยวเอาเอาให้ดูอีกรอบนึง
Resident Evil Zero.
จังหวะที่ผม โดนอยู่บ่อยๆอ่ะโดนรอบแรกก่อนคือโดนจับหรือโดนจิก หลังจากนั้นนะมันก็จะมีจังหวะของมันอยู่ก็คือมันจะมาเหมือนจะมาหยิบเราอะแต่พอเรายิงปืนแล้วมันก็ชะงัก ชะงักเสร็จเรายิงซ้ำได้แต่ต้องเว้นเว้นระยะ นิดนึงอะ เราก็สามารถโจมตีมันได้อีก โดยยิงแบบรัวๆนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่ายิงแบบเนี้ย มันก็พลาดมันก็เลยไปเลยผมก็งงเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีนึง ตอนนี้เร็วกระสุนเรียบร้อย พร้อมลุย อ่ะอาจจะยอมให้มันมาจับเรารอบนึงก่อน เอามาจิกเฉย อ่าปล่อยมันแต่ขยับหน่อยนะ ขยับสะบัดให้ให้มันให้ตัวเราลงมาก่อน เดี๋ยวดูดูจังหวะกับมันโจมตี เฮ้ยยังยังยัง เดี๋ยวมันมา ท่าท่าที่ผมเคยลองอยู่ โอ้ยพลาดพลาดพลาดไม่ใช่แบบนี้นี่ เอ้ย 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 พลาดละ <laughs> โดนจะได้ ประมาณนี้แหละเมื่อกี้ผมกด L ด้วยไง ผมกด L เล็งไปจุดที่มันมันอยู่ผมก็ไป อ่ะเดี๋ยวลอง ลองอีกรอบนึง มันไม่ไม่อยู่กับที่ไงที่ผมลองมันอยู่กับที่เลยนะ
Zero.
ที่ผมลองดูอะ อยู่กับที่ก็ยิงซ้ำยิงเบิ้ลได้อะ แต่นี่มันไม่โดนเพราะมันมันไม่ได้หยิบตั้งแต่แรกไง มันถีบเราครั้งแรก ทำให้เสียจังหวะ จังหวะมันเลยอ่ะ เดี๋ยวไปสู้มันเลย เอ้ย วิ่งผิด <laughs> วิ่งอย่างนี้ อ่า เรียบร้อย ขับก่อนเลย เฮ้ย ไม่ทันละ เห็นไหมฮะ จังหวะที่ผมบอกก็คือว่ามันโดนยิงเสร็จ มันก็นิดนึงอ่ะ เราก็เว้นจังหวะนิดนึง คือเฮือกนึงอ่ะ เพราะไม่งั้นมันมันจะยิงต่อเนื่องไม่ได้ อันนี้คือว่า ทำได้ละ เพราะทุกๆครั้งที่ผมจะสู้บอสอ่ะ ผมจะต้องวิ่งมาที่มุมนี้นะฮะ มุมนี้เป็นมุมที่ที่ว่า ชาวต่างชาติเขาก็เล่นกัน หรือบางคนเขาอาจจะมามุมนี้ก็ได้ มุมนี้ก็ได้เหมือนกัน มุมเนี้ย แต่ผมทำไม่ถนัด ผมใช้มุมนี้ อีกอย่างหนึ่งคือเราเราต้องรอจังหวะมันที่จะโจมตี ถ้าเกิดว่าเรา โจมตีในครั้งแรกในการยิงครั้งแรก ที่มันแบบจะโฉบเราเงี้ย มันก็ได้อยู่แต่ว่าลูกที่สองมันจะพลาด มันจะปลิวไปเหมือน อ่าเซฟกันก่อนที่ผมโหลดให้ดูใช่ไหม พอผม มาเซฟนี้เสร็จปั๊บ ผมยิงตามจังหวะที่ผม คำนวณเอาไว้อะมันก็ได้เลยนะฮะ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่า คนไหนที่ลองฆ่าบอสแล้วแบบอยากจะใช้ให้มันเร็วๆก็ผมก็แนะนำตัวนี้เลยนะ จะมีกระสุนเหลืออีกตั้งหนึ่งนัดนะฮะ ใช้ grenade launcher ก็ง่ายสุดนะครับ หรือบางคนอาจจะใช้เป็น shotgun ก็ได้ เพราะว่า ไอในห้อง ของห้อง save เนี่ยมันมีตัวเลือกให้สองอย่างก็คือว่า ในในเกมเนี่ยเขามี กระสุนให้เรานะแสดงว่า เขาเราเราเราต้องรู้ว่า เราจะใช้ตัวไหนกำจัดมันได้เห็นไหมฮะ มีกระสุนไฟกำจัดค้างคาวได้ หรือจะเป็นปืนลูกซองก็ได้ หรือจะเป็นปืนพกก็ได้แต่ว่าถ้าเราเอาเข้ามาน่ะ อย่าลืมว่าถ้าเบลลี่เข้ามาเบลลี่ต้องใช้ตัวสลิงเพื่อ โรยตัวขึ้นไปข้างบนนะฮะเพื่อไปเปิดประตูให้รีเบคก้านะครับ หรือว่าคุณอาจจะใช้เป็น รีเบคก้าแล้วก็บิลลี่ไปเหยียบแผ่นหินนั่นก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ